โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมนะซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง YOKGG28 กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะอัปเดตเร็วกว่าที่คิดนะทุกคนนะสำหรับ Jurassic Blocky ของเรานะฮะแล้วก็เป็นอัปเดตที่ผมโคตรจะถูกใจเลยนะคืออัปเดตที่แล้วอาจจะผิดหวังไงแต่รอบนี้ไม่ผิดหวังแล้วนะฮะซึ่งอัปเดตในครั้งนี้ก็คือเจ้า giga แล้วก็ theri นั่นเองนะผมนะที่ได้ทำการ remodel เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เอาเป็นว่าเราไม่รอช้าดีกว่านะผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะฮะ นี่เลยครับผมก็จะเป็นเจ้า Therizinosaurus remodel นะฮะโอ้โหทางด้านโมเดลนี่สวยมากนะครับผมทำสุดมากทุกคนสวยจัดๆเลยว่ะโมเดลโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากท่าเดินแล้วก็ท่าวิ่งกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ นี่นะครับผมก็จะเป็นแอนิเมชันการเดินของเจ้า theri ของเรานะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะผมแต่ท่าเดินเนี่ยคล้ายๆสไปโนอีกแล้วนะมีความคล้ายๆสไปโนนะฮะ โอเคต่อไปเราก็จะไปดูท่าวิ่งกันบ้างนะผมว่าเป็นยังไงนะนี่เลยก็จะมีความคล้ายๆสไปโนอยู่หน่อยนึงนะฮะหรือว่าเขาอาจจะใช้ท่าเดินกับท่าวิ่งเนี่ยแบบเดียวกับสไปโนหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีกันบ้างดีกว่านะฮะ ก็จะเป็นการข่วนนะฮะผมแล้วก็ข่วนแล้วรอบที่3นี่แหละก็จะเป็นนี่ ข่วน3รอบนะฮะท่าโจมตีแบบนี้นะฮะผมรู้เลยว่าเล่นยากแน่ๆทุกคนก็น่าจะรู้นะผมว่าทำไมมันเล่นยากนะผมเพราะว่า hitbox มันสั้นอยู่แล้วนะผมสำหรับ theri เนี่ยแล้วแม่งออกแบบมาให้พุ่งไปข้างหน้าอีกอ่ะก็ยากเข้าไปใหญ่นะผมเพราะเราต้องใช้การเล็งอีกนะฮะว่าจะโดนหรือไม่โดนนะเนี่ยแบบเนี้ย ฟึบฟึบฟึบเนี่ยมันก็เลยดูเล่นยากนะผมสำหรับผมคนเดียวนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางส่วนของเฮฟวี่กันบ้างนะผมฟึบปึ้มนะผมประมาณนี้เลยนะฮะ เข้าใจทำนะผมงัดพื้นแล้วก็กระเด็นขึ้นมาเป็นดินนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นท่าคำรามนะผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่า ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเสียง theri นะผมเหมือนในหนังเปียบนะฮะยังไม่หมดแค่นั้นนะผมเจ้า theri ก็มี skin เพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะมีสักประมาณ 4-5 skin นะผมที่เพิ่มเข้ามานะแล้วก็มี skin หนึ่งที่เสียงเปลี่ยนด้วยนะ แต่คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่ชื่อ skin เข้าไปนะผมเพราะว่ามันจะเสียเวลานะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อนะผมโอเค ไปดูกันเลยครับผมว่ามี skin อะไรกันบ้างนะฮะ สำหรับเจ้าเทอริซิโนก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ skin แล้วก็ท่าโจมตีต่างๆนะฮะโอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูตัวละครไฮไลท์กันเลยดีกว่านะผมนั่นคือเจ้ากีก้านั่นเองนะผมว่าจะเป็นยังไงไปดู โอ้โห โอ้โห ทุกคนโคตรสวยเลยนะครับผมสำหรับกีก้านะฮะสวยมาก ผมบอกเลยว่าเพิ่งหยิบมาเล่นเมื่อกี้เลยนะผมแล้วพอกดเกิดมาโอ้โหสวยจริงๆฮะกีก้าสดๆร้อนๆเลยนะผมเมื่อกี้เพิ่งหยิบมาเล่นนะผมแต่เทลิเนี่ยผมเคยเห็นแล้วนะผมก็เลยเอามารีวิวนะฮะแต่กีก้าเนี่ยผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยนะสดๆร้อนๆเลยโอ้โหสวยมากโอ้โหดูท่าเดิน ท่าเดินก็สวยฮะอันไหนดูท่าวิ่งดินี่โอ้โห ท่าวิ่ง ดีฮะทำสวยดีฮะผมชอบ เดี๋ยวต้องรอดูท่าโจมตีนะผมกับท่าคำรามดูดิจะเท่ไหมโอเคไปดูกันเลยครับผมว่าจะเท่ไหม ไหน Attack 1ฮะ กัดฮะ Attack 2ชนฮะเอาหัวควิดท่าที่3ชนโอ้โหเฮ้ยมีกัดด้วย ท่า3เพิ่มเป็นการกัดเข้ามานะ นี่เลยฮะกัด2ควิดฮะ3ชนแล้วก็กัดนะฮะ ตัวนี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นแล้วนะผมน่าจะไม่เล่นยากแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเฮฟวี่กันบ้างนะผมว่าจะเป็นยังไงนะความจริงเฮฟวี่เราก็เคยเห็นแล้วแหละในภาพ spoil อะแต่ของจริงอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ มาอันนี้ก็จะเป็นตัวทดสอบของผมเองนะผม มา 3 2 1โยน โอ้โหพ่นไฟโอ้โห สุดยอดฮะ giga พ่นไฟฮะ โอ้โห เท่จริงๆฮะ giga เรา เดี๋ยวผมรอ cooldown อีกรอบหนึ่งก่อนนะ อยากดูอีกรอบว่ะโอ้โหเท่จัด มาฮะเฮฟวี่กัดฮะ แล้วก็โยนแล้วก็พ่นไฟ โอ้โห ทำได้สุดยอดมากเลยนะทุกคน เหมือนไอ้แองคิโลตอนนั้นเลยอ่ะแต่ไอเนี่ยแบบกัดโยนขึ้นฟ้าแล้วก็พ่นไฟ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมฮะ ตบมือให้เลยฮะ เท่มากๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดูเสียงคำรามบ้าง มา เสียงคำรามนี่แหละ น่าจะเท่นะฮะ สุดยอดที่สุดฮะ perfect มาก ต่อไปไปดู skin กันนะผมว่าจะมีอะไรกันบ้างไปเลยฮะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้า giga แล้วก็เจ้า theri นะฮะ ถือว่าเป็นอัปเดตที่ถูกใจผมมากแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาทันทีนะผมจากอัปเดตที่แล้วนะฮะ โอ้ย โดน theri เปิดข้างหลังว่ะ จอขึ้นดินเลยเวนโอเคนะผมยันก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย